เติมตะตันตะตันเบาไปไหม
อ๋อ บอยพอเถอะ
พอเถอะ ทุกคนอาจจะงงว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่ ผมต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนของแม่ ผมก็เลยพาแม่เนี่ยมาด้วยครับป่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากจะพาแม่มากินข้าวแต่ว่าฉันมีเซอร์ไพรส์กว่า
ใช่ ทำไมเซอร์ไพรส์อะไรคุณเซอร์ไพรส์อะไร
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเทศกาลแบบช่วงวันแม่เราก็เลยต้องพาแม่จริงๆมานี่จ้ะเดี๋ยวเรารอแม่เรามาก่อนนะจ๊ะอ่ะมาแล้วจ้า
อันนี้เซอร์ไพรส์จริง มา
ฮาเซโย
อันนี้อ่า
อันนี้คือมีที่บ้านอยู่แล้วหรือว่าไปเช่าเขามาคะ
ไปเช่าเข้ามาค่ะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ม้าบอกว่าอยากกินปิ้งย่างสักพักใหญ่แล้วเราก็ยังไม่ได้แบบกินปิ้งย่างสักที
ใช่ แล้วม้าก็งงมากเลย พามาม้ามาปิ้งย่างที่มาม้ากินร้านแรกในชีวิตคือซูกิชิ
เน่
เมื่อตอนเด็กๆนี่
เราเอาใจลูกค้าหรือเปล่า
นี่ไม่ได้เอาใจลูกค้าจริงๆเขาเปิดร้านแรกที่ปิ่นเกล้านี่เออ
เฮ้ย
ผมอยากรู้ว่าร้านนี้สาขาแรกที่ปิ่นเกล้าจริงไหมครับ
เห็นไหม
จริงเหรอ
นี่
อ่ะ
สั่งอาหารกันเลยไหมครับ
เราสั่งกันเลยดีกว่าวันนี้เรามากินบุฟเฟ่กันเพราะฉะนั้นเราสั่งไม่อั้นนะจ๊ะวันนี้
สั่งไม่อั้นเลยนะ
ได้เดี๋ยวเราเรียกพนักงานก่อน
ค่ะลูกค้าแพลตินัมสามารถสั่งทานได้ไม่อั้นเลยนะ
เราจะแพลตินัมไหม
แพลตินัมส
แพลตินัมโอเค
ิ แพลตินัมก็คือในเมนูสั่งได้หมดทุกอย่างเลยเขาอ่ะจะมีแบบเป็นหลายราคามี
Silver
มี silver gold แล้วก็แพลตินัมแต่ว่ามันมีอันนี้ด้วยนะสามสามเก้าเก้าก็มี
Gold Platinum อะไรครับ
copper แต่ถ้าสมมติว่าเราสั่งอันที่มันเป็นแพลตินัมอ่ะเราคือสามารถสั่งได้หมดทุ
Copper ทุกอย่าง
กอย่างที่อยู่ในเมนูนี้
วันนี้มายังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหมครับ
นะคะ
ยังไม่ได้กินอะไรมา มากลับมาแพลตินัมที่นี่เลย
แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยแอบเห็นแวบๆอ่ะมันมีอะไรที่เป็นกิมจิชีสอุ้ยนี่ไงนี่เป็นแบบ
ค่ะตอนนี้
seasonal นะทุกคนครั้งนี้เรามาก็จะเป็นกิมจิชีส
โอเค โอเคแล้วถ้าเป็นแพลตินัมก็สั่งในนี้ได้หมดด้วยเช่นกันโอเค
ด้วยดีไหมคะ อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือกดสั่งอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมก็ contactless ไปเลยสำหรับช่วงโค
โอเค very good very good
วิด โอเคได้เวลากดจิ้มเลยค่ะ
โอเคเลย
โปรโมชั่นพิเศษช่วงวันแม่นะคะ สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้พาแม่มาทานอาหารที่ร้านนะคะ ฉลองรับฟรีหนึ่งเมนูต่อหนึ่งบิลนะคะ ก็จะ
อ๋อ
นี่ไง
มี
เอาอย่างนี้ผมพาแม่มานี่ได้เลยไหมครับ
ไม่เสียเที่ยวพาแม่มาเลือกอะไรได้บ้างคะ
ก็จะเป็นซูชิกุ้งโคชูจังมาโยเมื่อทานระดับ Copper และ Silver ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นข้าวหน้าซีฟู้ด mini heart เมื่อทานระดับ Gold ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นกั้งชีสกิมจิเมื่อทานระดับแพลตินัมค่ะ
อ๋อ
อุ้ยถ้างั้นเราก็เอากั้งชีสไหมล่ะ
มุกมุกตลกเบื้องต้นโอ้พี่จี้ยูอย่างสีเหลืองนี่เขาเรียกว่าอะไรพี่จี้ yellow แล้วอย่างเตาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เตาเตาอะไรอังโล
นี่ที่รักสีเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่า yellow
ใช่
พี่อย่าต้องถามพี่กี้แล้วพี่
อ้าวมาแล้วโอ้โหขอบคุณครับ
เนื้อวากิวออสเตรเลียชีสกิมจิมาแล้ว
กิมจิ นี่
ป้าเขาให้
วันนี้จริงๆคุณนั่งได้ถูกที่นะ
จริงเพราะฉันอยู่ตรงนี้ฉันสามารถที่จะเนื้อแกะ
คุณนั่ง
เนื้อแกะ
ออสเตรเลียชีสกิมจิ
นี่สตรอเบอรี่สดมาก
very สดมากเลยอะคะ
สตรอเบอรี่สดจริงๆ
โอ
ว้าวกุ้งแม่น้ำและหอยเชลล์ชีสกิมจิที่ฉันรอคอย
้ ว้าว
นี่ม้วนโชว์แล้วนะทุกคน
อ่ะม้วนโชว์ม้วนโชว์ว้าวอ้าวคุณตักให้ตัวคุณเอง
ไม่ใช่เราจะแบ่งกันคนละครึ
โอ่
ง้อู้
โอ้โห
มาแล้วที่รอคอย
ที่ได้ฟรีไง
โอ้โห
ใช่อันนี้ที่ได้ฟรี
ได้ฟรี
เดี๋ยวนี้ฉันขอชิมก่อนนะคะทุกคน
ฟรีขนาดนี้อ่ะ อร่อยไหม
เออนี่คือ ฟัวกราชีสกิมจินี่ว้าว
นี่จะเป็นซูชิกุ้งซอสโคชูจังมาโยนะครับผม
โอ
ตัวนี้จะเป็น้ข้าวหน้าซีฟู้ด mini heart ครับผม ตัวนี้จะเป็นเซตเนื้อพรีเมียมนะครับผม
ครับ ว้าว
ดิฉันว่ากระทะอันเดียวนี่แทบจะไม่อยู่เลยนะคะอันนี้
เป็นไงครับ
เป็นไก่ชีสกิมจิอืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก chicken rib
ว้าว
อืม
ครับผมมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับที่โต๊ะเต็มเนี่ยครับ
บ่อยครับผม
ว้า
เป็นไงฉ่ำเหมือนเดิมไหมคะ
มันแบบเหมือนละลายในปากอะเนอะเนอะมันอร่อยอ่ะ
วันนั้นพาพนักงานออฟฟิศมาเลี้ยงก็พามาเลี้ยงที่ซูกิชิเนี่ยแหละ
ชอบมากเลย ใช่ไหม
เพราะว่าทุกคน happy ค่ะ
คะสั่งอะไรก็ได้
สั่งอะไรก็ได้
ไก่เนี่ยมันต้องใช้มือ
ใช่
มันนุ่มมากเลยอะลูก
ใช่ค่ะเดียวไงแล้วเราก็ต้องกินได้
แล้วรสชาติก็ดีไม่ไม่เค็มมากไม่อะไรดีเลยรสชาติ
นะ
อือหือ
มันเข้ากันดีมากเลยนะอีกุ้งกับชีสเนี่ย
โอ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลย
นี่เป็นอะไรที่อยากนอกเรื่องมากเลยรู้ไหมผมเนี่ยอยากรู้มากเลยว่าทำไมมากกี้หน้าฝรั่งแบบนี้ถึงเรียกแม่ตัวเองว่าหม่าม้า
เออเนาะ
แล้วเราจะเออเนอะได้ยังไงล่ะเพราะว่าคนสเปนเขาเรียกพ่อกับแม่ว่าป๊าป๊ากับมาม่ามัน
ว่า ป๊าป๊ามาม้า
ออกเสียงแบบนั้น
ไม่ได้ออกสำเนียงว่าป๊าป๊ามาม่าเขาเรียกว่า
ยังไงยังไง
ป๊าป้ามาม่า
โอ
อ่า
อย่างนี้
เค
ใช่คนสเปนเขาไม่เรียกอย่างนี้
อ้าวเขาเรียกยังไง
เขาเขาเรียกป๊าป้า มาม่าอย่างนี้จริงๆนะมาม่าอยากจะถาม
เออถาม
จีนขนาดนี้น่ะเรียกเรียก
จิน
อ้าวเพราะว่า
พ่อแดดดีได้ไง
เพราะว่าผมเป็นลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งเขาเรียกกัน daddy ถูกไหม
ใช่
ใช่ผมไทยจีนไง
ไม่ใช่แต่พูดถึงว่าเราอะอยู่ฝั่งจีนทำไมถึงมาเรียกกัน แดดดีทำไมเราถึงไม่เรียกว่าป๊าป๊า
โอเคคุณอยากรู้จริงหรือเปล่าต้องต้องให้ผมดูว่าอยากแค่ไหน
โอ๊ยกินอยู่ฉันอยากกินมากกว่าฉันอยากรู้ถ้าให้เลือกอะนะ
โอเคผมจะบอกให้เพราะว่าคุณพ่อผมเนี่ยมีพี่ๆก่อนหน้าผมและเป็นลูกครึ่งฝรั่งเพราะฉะนั้นลูกเขาเรียกมาแบบนั้นมามี
ถ้าให้เลือกนะ
เออ
ผมผมก็เรียกตามนั้นไป
อ้าว
มันกินกับข้าวร้อนสวยๆก็อร่อย
ฮะ
มีเคล็ดลับในการเลี้ยงลูกอย่างไร
มีเคล็ดลับในการเลี้ยงลูกดูแลสามียังไง
หมายถึงม้าดูแลสามีหรือมาร์กี้ดูแลสามีครับ
มาม่าด้วยมากกี้ด้วย
อ๋อแต่มาร์กี้เขาดูแลดี
มาม่าใช่มาม่าก็สอนมาว่าเออรักผัวอย่าผูกรักลูก
อย่างดี
แล้วผูกผัวยังไงครับ
แต่บางทีก็อยากเตะก้านคอเหมือนกันนะจริง
กั้นคอใคร
ก้านคอเลย
อ๋อ ไม่ผูกผมแต่ตะกั้นคอเลยเหรอ
กุ้งกิมจิชีสค่ะ
นี่อะครับม้าสแปมครับหอยเชลล์ได้ไหมครับ หอยเชลล์กั้งได้ไหมครับกั้งได้ไหมครับ
หอยเชลล์ด้วยสิคะ กั้งนี่ต้องมาเลยเพราะว่าเขาให้เรามานะหนึ่งใบเสร็จเลือกได้หนึ่งอย่างหอยนางรมชีส
อุ้ย
กับกิมจิ
เดี๋ยวมาม่าจะลองกินไข่ดองหน่อย อุ้ย ราศีดู
อันนั้นหมดแล้ว
พี่
เป็นไงคะ
ไข่ดองเขาอร่อยมากเลย
ไข่ดองอร่อยไหมคะ
โอ
อืม้ อร่อยมาก
ขอขโมยนิดนึงค่ะ
มันเหมือน อืม อร่อยจริงๆ
อย่างนี้เราต้องเอาสแปมมาบวกแล้วขออนุญาต
ได้เลย อืม
ขออนุญาตขโมยสแปมชิ้นหนึ่ง
อืม มาม่าแค่เนี้ยอยู่เลย
กั้งอร่อยมากเลยอะทุกคน มันสดแบบเนื้อกั้งหวานชีสนัวแล้วก็มีความแบบ เผ็ดๆตัดเลี่ยนของกิมจิคือแบบ มันคือสุข overload เลยจริงๆความสุขที่ได้แค่เชกิมจิชีสแล้วก็สำหรับโปรฉลองวันแม่นะจ๊ะอย่าลืมว่าตั้งแต่วันที่สิบสิงหาจนถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาเนี่ย สามารถเลือกได้คือในหนึ่งใบเสร็จนะคุณสามารถเลือกนี่เป็นซูชิกุ้งอย่างนี้หรือว่าจะเป็นข้าวที่เป็นแบบว่ารูปหัวใจ
Mini heart
แล้วก็กั้งที่กี้เพิ่งแบบว่าสั่งไปหนึ่งอย่างได้เลยนะจ๊ะซึ่งแบบว่าอร่อยทุกอย่างเลยจริง
วันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งหน้าพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยเลยเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ วันนี้พ่อเลี้ยงถูกไหม
ถูกครับ
อ่าวันแม่พ่อก็ต้องเลี้ยง
ไม่แม่ผมก็เลี้ยง
<laughs>